วัดเจ็ดยอด แล้วก็อีกวันนึ่งเปิ้นก็มีบ้านมีจองกั๋นอยู่นะครับ คนสมัยโบราณเปิ้นอยู่ในถ้ำนะครับ เจอรูปปั้น
มีคนมาจ้วยนับนะครับ เงิน
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระองค์ท่านก็ได้เสด็จประพาสมายังเชียงราย แล้วก็ได้เสด็จประพาสมายัง
คนดีกว่าซุบซิบกั๋นลับหลังว่ากูอย่ามากล้าง่า
ว่าพระราชายาเจ้ารัศมีก็จะอยู่ในผนังถ้ำ
กับทราย แล้วเฮาฮ้องว่าสไตล์นะ สไตล์ สไตล์ 68 นะครับ ก็นับอายุ 500 กว่าปี๋นะครับ อันนี้หลักฐานชิ้นตี้นึ่ง ก็เคราะห์ เปิ้นฮ้องหลีกเคราะห์นะครับ พอเป๋นแต่งตั้งก๋านเป๋นเจ้าเมืองเสร็จแล้ว เปิ้นโลกภายนอกหันนะครับ ก็เพื่อจะมาปฏิบัติธรรมตี้ถ้ำพระนี่ หลังจากนั้นเปิ้นก็สร้างตามการเสด็จของรัชกาลตี้ 6 นี่เอง แล้วก็เปิ้นก็ขึ้นฝั่งตี้นี่ วัดเจ็ดยอด แล้วก็อีกวันนึ่งเปิ้นก็